สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวจากเอกสารที่ผู้ฟังท่านหนึ่งส่งมาให้นะครับ เป็นตำนานเกี่ยวกับถ้ำพระขยังที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง คือเป็นบันทึกจากคำบอกเล่าผู้เฒ่าผู้แก่ในท้องถิ่นเลยครับ
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ ที่กระบุรีจังหวัดระนอง
ใช่ครับครับ เอกสารนี้พาเราย้อนไปถึงเอ่อปลายสมัยอยุธยาเลยนะครับ เริ่มจากที่มาชื่อถ้ำว่ามาจากขยังหรือขาหยัง
อ๋อ ขาหยั่งเครื่องลงทัณฑ์สมัยโบราณนั่นเหรอคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็แนะนำตัวละครสำคัญคือพระแก้วโกรพ เจ้าเมืองกระบุรีคนแรก ท่านมาจากนครศรีธรรมราช
ค่ะ แล้วก็มีบุตรชายคนโตชื่อนายทองใช่ไหมคะ
ครับผมชื่อนายทอง
อืม จุดที่น่าสนใจคือการก่อตั้งเมืองกระบุรีเลยนะคะ จากหมู่บ้านเล็กๆ กลายเป็นหัวเมืองหน้าด่าน
ใช่ครับครับ ที่มาก็เพราะว่านายแก้วเอ่อตอนนั้นยังเป็นนายแก้วอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นพระแก้วโกรพ ท่านนำกระทอง
กระทอง คือกระทองทองคำเหรอคะ
ครับ กระทองทองคำถวายพระเจ้าอยู่หัวผ่านทางเจ้าเมืองชุมพรไป ก็เลยได้รับความดีความชอบอะนะครับ
โห เป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งเมืองเลย แล้วท่านก็ได้เป็นเจ้าเมืองคนแรก
ครับผม แต่ว่าเรื่องมันเข้มข้นขึ้นตรงนี้ครับคือ ตอนที่นายทอง ลูกชายที่ถูกส่งไปเรียนวิชาที่นครศรีอะ
ค่ะ
เอกสารบอกว่าเน้นไปทางไสยศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ
เน้นทางนั้นเลย พอกลับมาเนี่ยเอ่อดันไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางจัน
นางจันภรรยาสาวของพระแก้วโกรพเหรอคะ
ใช่ครับ ภรรยาของพ่อตัวเองเลย
โอ้โห ความสัมพันธ์ต้องห้ามเลยนะคะเนี่ย มันสะท้อนเรื่องอำนาจ ตัณหา การผิดจารีตมากๆในยุคนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องคอขาดบาดตายเลย แล้วมันก็เลยเถิดไปกว่านั้นอีก คือนายทองวางแผนจะฆ่าพ่อตัวเอง
ฮะ จะฆ่าพ่อตัวเองเพื่ออะไรคะ
ก็เพื่อจะยึดอำนาจครองเมือง แล้วก็เอ่อหวังจะได้นางจันมาเป็นของตัวเองด้วยครับ
โอ้โห นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
สุดๆเลยครับตรงนี้
แล้วแล้วแผนสำเร็จไหมคะ
ไม่สำเร็จครับ แผนมันรั่วไหล พระแก้วโกรพรู้เรื่องเข้าก่อน ก็โกรธมากสิครับ แค้นสุด
ค่ะ ด้วยความที่เป็นคนเด็ดขาดอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ครับ เลยสั่งจับนายทองมาประหารชีวิต แต่ว่ามันมีเรื่องอภินิหารเข้ามาอีก
ยังไงคะ
คือด้วยวิชาอาคมที่นายทองเรียนมา ดาบฟันไม่เข้าครับ ประหารด้วยดาบไม่ได้ผล
โห ฟันไม่เข้าเลย นี่ตอกย้ำความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ อำนาจเหนือธรรมชาติในสมัยนั้นเลยนะคะ ว่ามันมีผลจริง
ใช่ครับ เมื่อดาบทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายพระแก้วโกรพก็เลยสั่งให้นำตัวนายทองเนี่ยไปขึ้นขาหยั่ง
ๆ ขึ้นขาหยั่งในถ้ำเหรอคะ
ครับ ในถ้ำที่ตอนนั้นชื่อถ้ำเขาแหลมเนียง แล้วก็ปล่อยให้อดอาหารจนตายอย่างทรมานเลย
โหดร้ายมากนะคะ เป็นการหาทางเอาชนะอาคมด้วยวิธีธรรมชาติที่ทรมานที่สุดคือการอดตาย
ครับผม นี่แหละครับ คือที่มาตรงๆของชื่อถ้ำพระขยางหรือถ้ำขาหยั่ง
น่าเศร้าจังเลยค่ะ แล้วตัวละครอื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็มีเรื่องเศร้าตามมาอีกครับ คือแม่นางน้อย แม่ของนายทอง พอรู้ว่าลูกชายถูกลงโทษแบบนี้ก็พยายามจะช่วยนะฮะ แต่ช่วยไม่ได้
ค่ะ แล้วท่านก็
สุดท้ายพอรู้ว่าลูกตายแล้ว ท่านก็เสียใจมากตรอมใจตายริมคลองแห่งหนึ่ง
โถ แล้วคลองนั้น
คลองนั้นเลยได้ชื่อว่า คลองแม่นางน้อยครับ แต่ปัจจุบันเขาว่าอยู่ในฝั่งพม่า แล้วชื่อก็เพี้ยนเป็นคลองน้ำน้อยไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วนางจั่นล่ะคะ คนที่เป็นต้นเรื่องอีกคน
นางจั่นก็ถูกลงโทษครับ ถูกจับลอยแพไปตามแม่น้ำกระบุรีเลย
ลอยแพ แล้วไปไหนต่อคะ
ไปเรื่อยๆ จนเรือตรวจการของพม่ามาเจอเข้า ก็ช่วยไว้ พาไปพักที่เกาะคนที ตอนนี้คือหมู่บ้านปากน้ำระนองครับ
ค่ะ แล้วรอดไหมคะ
คือเขาจะพาต่อไปเมืองตะกั่วป่า แต่ระหว่างทางนางจั่นก็ป่วยหนัก แล้วก็เสียชีวิตไปครับ
ตายกลางทางเลยเหรอคะ
ครับ ศพก็ถูกทิ้งไว้ที่เกาะแห่งหนึ่ง คนเลยเรียกเกาะนั้นว่าเกาะผี
เกาะผี ปัจจุบันคือตรงไหนคะ
ตรงที่เป็นที่ตั้งประภาคารปากน้ำระนองนะครับ
โห แต่ละคนชะตากรรมน่าสลดใจจริง ๆ แม้แต่อาจารย์ของนายทองก็มีบทบาทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พออาจารย์ทราบข่าวก็เรียกมาจากนครศรีเลยนะฮะ จะมาช่วย แต่ว่า
มาไม่ทันการ
ครับ พอรู้ว่าศิษย์ตายแล้ว ท่านก็เสียใจมาก ก็เลยเอาว่านยาต่างๆ ที่เตรียมมา โปรยไว้บนภูเขาเหนือถ้ำไปเลย ก็เลยเป็นที่มาที่คนเชื่อกันว่าบนเขาลูกนั้นมีสมุนไพรดีๆ เยอะ แล้วก็มีคนขึ้นไปหากันอยู่เรื่อยๆ
อืม ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลในเชิงตำนานนะคะ แล้วพระแก้โกรบเองล่ะคะ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดท่านเป็นยังไงต่อ
ท่านก็สลดใจมากครับกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด สุดท้ายก็ลาออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองเลย
ลาออกเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็หันไปบำเพ็ญตนถือศีลปฏิบัติธรรม กลายเป็นที่นับถือของชาวบ้าน เรียกกันว่าพ่อตาหลวงแก้ว
อ๋อ กลายเป็นผู้ทรงศีลไป มีชื่อเสียงด้านดูฤกษ์ยามด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม แต่จุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุด อาจจะเป็นบทสรุปของเรื่องนี้นะครับ คือความตายอันน่าเวทนาของนายทองเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำพระขยางแทนใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ คือตำนานเล่าว่าต่อมามีชาวเรือเจอพายุใหญ่กลางทะเล หน้าถ้ำพอดี
ค่ะ
แล้วเขาก็
เขาก็นึกถึงเรื่องนายทองที่ตายในถ้ำนี่แหละ เลยลองบนบานดูขอความช่วยเหลือ โดยเรียกชื่อว่าพระขยาง
พระขยาง เพี้ยนมาจากพระขยาง
ใช่ครับ เพี้ยนไปแล้ว ปรากฏว่าพายุสงบลงเฉยเลยครับ อย่างน่าอัศจรรย์
โห จริงเหรอคะเนี่ย
เรื่องนี้ก็แพร่ออกไป คนก็เลยเริ่มนับถือ เริ่มมาบนบานศาลกล่าว ขอความช่วยเหลือจากดวงวิญญาณในถ้ำสืบมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ
การเปลี่ยนผ่านจากนักโทษที่ตายอย่างทรมานกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางความเชื่อที่น่าทึ่งมากนะฮะ
ครับผม
อาจจะสะท้อนว่าคนพยายามหาความหมาย หรือสยบยอมต่อพลังอำนาจบางอย่าง แม้จะมาจากเรื่องเศร้าๆก็ตาม
เป็นโศกนาฏกรรมที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มีทั้งความรัก ความแค้น ทรยศ การลงทัณฑ์ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นตำนานศักดิ์สิทธิ์ ผูกพันกับชื่อสถานที่ต่างๆ ในกระบุรีไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เรื่องราวเหล่านี้มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะว่าตำนานโศกนาฏกรรมแบบนี้ที่มันหยั่งรากลึกในความเชื่อท้องถิ่นเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับค่านิยม ความกลัว หรือวิธีที่คนในอดีตเขาใช้ทำความเข้าใจกับเรื่องรุนแรง หรืออำนาจที่มองไม่เห็นบ้าง
อืม นั่นสินะครับ
แล้วความเชื่อเหล่านี้มันยังส่งผลต่อวิธีคิดของผู้คนในปัจจุบันอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ